ชาวญี่ปุ่นหลายร้อยคนร่วมชุมนุมตามสถานที่ต่างๆในกรุงโตเกียวเมื่อวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อประท้วงต่อต้านแผนการของรัฐบาลที่จะปล่อยน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิลงสู่ท้องทะเลโดยเรียกร้องให้มีการระงับแผนการดังกล่าวทันที สืบเนื่องจากนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะของญี่ปุ่นแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2564 ว่ารัฐบาลจะรับประกันความปลอดภัยให้อยู่เหนือมาตรฐานของกฎระเบียบที่มีอยู่ภารกิจงานปล่อยน้ำปนเปื้อนสู่ทะเลจะเริ่มขึ้นในอีกประมาณ 2 ปีข้างหน้า และคาดว่าจะใช้เวลานับ 10 ปีกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดเพื่อที่จะรื้อฟื้นหลังจากเกิดภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในพื้นที่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือและคลื่นยักษ์สึนามิจนเกิดวิกฤตนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิที่เพิ่งผ่านมาครบ 10 ปี หลังมีแถลงการดังกล่าวชาวญี่ปุ่นชุมนุมประท้วงหน้าทำเนียบนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้ทบทวนยกเลิกการตัดสินใจครั้งนี้เพราะเกรงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านของญี่ปุ่นแสดงปฏิกิริยาคัดค้านอย่างรุนแรงทั้งจีนและเกาหลีใต้เรียกร้องให้ญี่ปุ่นปรึกษาหารือกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับแผนการนี้เพิ่มเติมขณะที่กระทรวงต่างประเทศจีนประณามการตัดสินใจของรัฐบาลญี่ปุ่นว่าไม่นำพาต่อการคัดค้านและข้อกังขาทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นการดำเนินการที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งและจะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพและความปลอดภัยระหว่างประเทศ